ใช่ไหมคะ
อ่า
เออใช่
อ่าแสดงว่าเคยมาแล้วรู้ไหมว่าเขาบอกว่าเทอร์มินอลเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องห้องน้ำ
สวยค่ะ
สวยใช่ไหมทุกคน แล้วก็ดีด้วยใช่ไหมทุกคน ไปลองใช้กันมาหรือยัง
ห้องน้ำเกี่ยวอะไร
เอ้าไม่พี่พูดถึงแบบห้างนี้มีการตกแต่งที่สวยงามไง
อ๋อ ใช่
ใช่ไหม
จริงจริงจริง
เออ
เหมือนแต่ละชั้นจะเป็นแต่ละประเทศปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่มีแบบ
ใช่นะใช่
ไม่เหมือนกันเลยแต่ละที่อ่ะ
ถามน้องบายดีกว่า
เออ
ชอบไปประเทศไหนที่สุด
เออ
ชอบไป ไปไหนดีคะพี่เกล อ้าวเราไปด้วยกันเหรอ
ไป
ไปไปด้วยกันอ๋อโอเค
สนิทกันเลยล่ะ
สนิทกันอยากไปด้วยกันไงก็เลยถาม อ๋อโอเค
เอออยู่ไทยไหมเพราะตอนนี้หนูรู้สึกว่าแบบ มีคนพร้อมละแบบอยู่ที่ไทยนี่แหละค่ะแบบอยากฟังเพลงซึ้ง
อ๋อ อ๋อที่ไทย อ๋อโอเค
ก็คืออย่าเพิ่งไป